สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว ไทบ้านครับ มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กินครับผมใส่กุ้งนำ มื้อนี้ก็สิเป็นเน้นไปทางพริกหลายๆแหน่คือสิสวงดี เพราะว่าช่วงนี้เชฟนอนน้อย โอเคครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ ครับเราก็มาตำพริกกระเทียมกันเลยครับ ผงเบิด โอเคครับเอาพอประมาณครับผม โอเคครับ มาปรุงกันเลยครับปรุงกันเด้อ ผงนัวครับ ผงนัวผงนัว ใส่ลายเลย น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ปฏิขาดบ่ได้คือ น้ำปลาร้านะครับผม ใส่โหลด จะได้เราค่อยไปชิมอีกทีนึง ขออนุญาตหั่นหั่นผักเน่าครับ ผักเน่าบ่พอ อืมจะชิมซื้อ รสเผ็ดอีกผงดงมาเลยวะ เติมน้ำปลาแดกอีกครับ มะเขือเทศครับ ใส่ครับสามหน่วยครับ ส่งคือสิเผ็ดเว้ย นี่ครับเอาบักฮุงใส่เลยครับ บักฮุงแช่แซ่บก็ต้องแช่กับ น้ำเย็นครับแต่มันกรอบดิ ฟังเสียงมัน ตอนซื้อมาเป็นสีเหี่ยว พอแช่น้ำแข็งไปมันกรอบ โอ้ กุ้งใส่เลยครับ กุ้งก็ได้มาจากสระนั่นนะครับไปใส่หม้อมาได้ คนนี้ชิมเลยครับ เป็นจั่งใดวะ เติมน้ำปลาแดกอีกครับ หอมเปรี้ยครับหอมเปรี้ย โอเคครับแล้วนะครับ ต่อไปตักใส่จานเลยครับ โอเคครับมากินนำกันนะครับเด้อ นี่เป็นการประยุกต์ใส่แบบแบบใหม่ครับ เอาลังเบียร์มาตั้งไว้ แก้ว สุดยอดครับ มากินนำกันนะครับ บ่เป็นหยังบ่ต้องตกใจครับผมถ่ายรูปบ่ได้เก็บขี้หยังดอก ขอโทษหลายๆนะครับเมื่อวานบ่ได้ลงคลิป เมื่อวานคันได้ปวงอยู่ มีแห้งเลย อาการเริ่มมาแล้ว ขนาดใส่บักพริกประมาณสิบห้าหน่วย ใส่บักพริกสิบห้าหน่วยยังสู้มื้อนั้นบ่ได้เลย มื้อนั้นมื้อนั้นเผ็ด เผ็ดจน ร้องไห้เนาะ บ่หลายคลิปนี้ กินอย่างเดียว โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ